สวัสดีครับ วันนี้ปก็จะพามารีวิวนะครับที่ทดลองขับเจ้าตัว Camry สองจุดห้า Sport นะครับผมก็วันนี้ได้มีโอกาส ได้ขับตัวเป็นๆของ Camry สองจุดห้า Sport แล้วนะครับ ซึ่งเป็นรุ่น Minor Change ใหม่ของ Camry นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ก็ ตัวนี้ก็จะบอกเลยว่า เป็นเครื่องใหม่แล้วนะครับ เกียร์ใหม่ ก็จะให้ความรู้สึกที่แรงขึ้นนะครับ แรงม้าเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่ต่างจากเดิมครับ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งล้าน สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสีขาวมุกก็จะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม ตัวนี้เนี่ยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกส่วนใหญ่นะครับ ก็มีครบครันเลยนะครับ นอกจากเครื่องยนต์กับเกียร์แล้วเนี่ยครับที่เปลี่ยนแล้วก็จะอุปกรณ์พื้นฐานเบื้องต้นนะครับ ที่มีในรุ่น สองจุดศูนย์ ตัวเดิมเนี่ย ก็มีมาด้วยนะครับ อย่างเช่นพวกระบบเติมมุมอับ บี เอส เอ็ม นะครับ อาร์ ซี ดี เอ จอนะครับ กล้องมองหลัง ครับผม แล้วก็เป็นพวกระบบ เบรกโฮนะครับ แล้วก็ parking brake นะครับ เบรกมือไฟฟ้านั่นเอง แล้วก็มีตัวชาร์จไร้สายนะครับ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ตัว สอง วัตต์ให้ด้วยนะครับผม ช่วงล่างก็เป็นช่วงล่างแบบ ที เอ็น จี เอ นะครับ เป็นปีกนกอิสระ Double Wishbone นะครับ ก็ให้ความรู้สึกที่นิ่มนะครับ นิ่มขับสบายนะครับ พวงมาลัยตรงนะครับ นี่แข็งปึ๊กเลยนะครับ ปล่อยมือได้เลยนะครับ ดีมากๆนะครับ วิสัยทัศน์ในการมองก็ จะบอกเลยว่ากระจกใหญ่กว้างดีนะครับ นี่ครับ ก็ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า นั่งสบายเนาะ คือ Camry เนี่ยเป็นรถที่นั่งสบายอยู่แล้วนะครับ ขับไปไหนมาไหนก็คนก็มองเนาะ เพราะว่า ด้วยความใหญ่ของเขานะครับ ดีไซน์ใหม่ก็เป็นดีไซน์สปอร์ตนะครับ และทัศนวิสัยในการมองก็ดีด้วยนะครับ กระจกมองหลังก็เป็นกระจกแบบปรับลดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับ ดีมากๆตัวนี้ ซึ่ง ตัวนี้นะครับก็ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วด้วยนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับ Daytime Running Light นะครับ แบบตัวรุ่นไฮบริดนะครับ ก็คือรุ่นท็อปนั่นเอง จะบอกว่าขับง่ายนะครับ ช่วงล่างนิ่มมากนะครับ นี่นิ่มมาก ตกหลุมตกบ่อนี่บอกเลยว่า ตึบตับตึบตับนั่งสบายสบายชิวๆนะครับ เบรกก็ เมื่อกี้มอเตอร์ไซค์ตัดหน้าไหมฮะเบรกแตะปุ๊บเบรกให้เลยนะครับไม่ลึกนะครับ เบรกตั้งแต่สัมผัสแรกเลยนะครับตั้งแต่ขับเลย หน้าปัดนะครับก็เป็นแบบเรืองแสงนะครับสวยมากๆนะครับเป็นอนาล็อกอย่างนี้นะครับพร้อมจอแสดงผลนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจอเนี่ยก็แสดงได้หลายรูปแบบเลยนะครับผม ตัวนี้ บอกถึง หลายๆอย่างเลยนะครับซึ่งสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้จากตัวมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ ฝั่งนี้นะครับควบคุมจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยควบคุมเครื่องเสียงนะครับ เสียงไฟเลี้ยวก็ค่อนข้างที่จะ ไพเราะนะ <laughs> นะครับ รุ่น สองจุดห้า Sport เนี่ยนะครับก็มีหลายสีครับ แล้วก็ที่โชว์รูมปลั๊กเนี่ยก็ มีให้เลือกนะครับ หลายรุ่นเลยนะครับแล้วก็ตัว สองจุดห้า Sport เนี่ยที่โชว์รูมปลั๊กก็จะมีพร้อมส่งมอบด้วย นะครับผม ก็ขับมาสักพักหนึ่งนะครับก็ ให้ความรู้สึกที่สปอร์ตนะครับเป็นรถออกเป็นสไตล์ยุโรปแล้วนะครับสำหรับตัว สองจุดห้า Sport นี้นะครับภายในก็เป็นภายในหนังนะครับ สีดำนะครับดูแลรักษาง่ายครับแล้วก็เส้นสายต่างๆภายในห้องโดยสารก็ดูทันสมัยดูย้อนวัยนะครับดูวัยรุ่นมากขึ้น นะครับ ก็ที่พักแขนนะครับก็ ใหญ่สุขสบายนะครับตัวนี้มีเบรกโฮด้วยถ้าเรากดเบรกโฮปุ๊บนะครับ และมีสัญลักษณ์โฮขึ้นที่นี่นะครับแล้วก็มีคำว่าโฮสีส้มขึ้นนะเราก็สามารถที่จะปล่อยเบรกจากเท้าได้เลยนะครับโดยที่เกียร์เนี่ยอยู่ที่เกียร์ D อยู่นะครับ นี่ตัว D นะครับ ใช้งานง่ายมากๆครับแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าสะดวกสบายมาก ถ้าแตะเบรกนะครับแล้วขึ้นเบรกโฮปุ๊บเนี่ยเอาเท้าออกได้เลยเนาะแต่พอจะเคลื่อนรถไปข้างหน้านะครับแตะคันเร่งเบาๆครับ รถก็จะเคลื่อนตัวไปให้แล้วนะ การเก็บเสียงห้องโดยสารดีครับเงียบ นะครับ ด้านหลังนะครับก็กว้างนะครับเป็นดีไซน์ของตัว Camry อยู่แล้วนะครับคือเราจะเน้นความกว้างนั่งสบายนะครับ การปรับแต่งต่างๆนะครับจะมาอยู่ในจอ เอ็ม ไอ ดี ตัวนี้นะครับส่วนใหญ่ครับผม มีให้เลือกแถบฟังก์ชันห้าแถบนะครับมีการสามารถสั่งตั้งค่าเปิดปิดระบบ บี เอส เอ็ม อาร์ จี ที เอ นะครับเซ็นเซอร์มุม ม่านหลังนะครับม่านหลังก็สามารถสั่งเปิดปิดจากนี้ได้ ระบบตั้งค่าเตือนลมยางอ่อนนะครับแล้วก็ตั้งค่าภาษาต่างๆนะครับซึ่งปลั๊กมี รีวิวการตั้งค่าจอ เอ็ม ไอ ดี ตัวนี้แล้วต่างหากเนาะนะครับยังไงลองไปดูกันนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะบอกว่า ดีมากๆนะครับอย่างตัวนี้นะครับเตือนลมยางเนี่ยก็จะดูได้ว่าลมไหนอ่อนลมไหนแข็งนะครับก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าเข้าไป maintenance เข้าไปดูแลล้อล้อนั้นว่ามันมีการเหยียบ เหยียบอะไรมาหรือเปล่านะครับ เพื่อลดอุบัติเหตุของเรานะครับเพื่อความปลอดภัย ถัดมานี่ก็เป็นเครื่องเสียงนะครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องของระบบ Cruise Control ตัวนี้ก็จะมี Cruise Control อยู่อยู่ทางขวาด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็วิธีการใช้ก็กดเซตนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นแท่งเนาะ ทฤษฎีเดียวเดียวกันครับ แต่แค่จะย้ายตำแหน่งจากที่เป็นก้านมาเป็นปุ่มกดเท่านั้นเองนะครับ ใช้งานง่ายมากๆนะครับผม ถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ อัตราการสิ้นเปลืองต่างๆนะครับการดูทริปต่างๆนะครับ ซึ่งทริปเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายของเจ้าตัวหน้าปัดตัวนี้นะครับ สามารถที่จะกดตั้งค่าทริปปรับความสว่างของตัวหน้าปัดได้นะครับเนี่ยรถจะเคลื่อนไปแล้วนะครับเหยียบเบรกเบาๆอ่ะเหยียบคันเร่งขอโทษครับเหยียบคันเร่งเบาๆนะครับรถก็จะเคลื่อนไปแล้วนะครับ สะดวกมากๆนะครับ ขับง่าย พวงมาลัยก็ดีไซน์สปอร์ตนะครับ เป็นด้ายสีดำนะครับ ให้ความรู้สึกสปอร์ตแล้วก็เป็นหนังนะครับ ตัวนี้วัสดุเป็นหนังก็จะให้ความรู้สึกที่นิ่มนะครับ จับ สบายจับถนัดมือนะครับ ช่วงล่างนิ่มมาก นะครับผมแต่ไม่ยวบนะสำหรับเอ่อเจ้าตัวช่วงล่างใหม่ ที เอ็น จี เอ นี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบเขาเรียกว่า เอ่อ double wishbone นะครับ หรือว่าปีกนกอิสระสี่ล้อนั่นเองนะครับ ให้ความรู้สึกที่ดีมากเลยครับตัวนี้นะครับ ขับกันมาสบายๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าประมาณสักเจ็ดนาทีแล้วนะครับผม ก็ให้ความรู้สึกที่ ถ้า ใครชอบความนิ่มนะครับ ความเงียบก็บอกเลยว่า Camry นี่ตอบโจทย์เลย แล้วตัวนี้เนี่ย minor change แล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้ความรู้สึกที่สปอร์ตแรงด้วย เพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยให้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ เครื่องยนต์ใหม่ แรงแน่นอนนะครับ แต่ด้วยความแรงของเขาก็ จะมาด้วยกับความสิ้นเปลืองเนาะจะกินน้ำมันนะครับ ถ้าเราขับไปเรื่อยก็อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สบายๆเลย โอเคครับผมก็รีวิวสั้นๆนะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวใครสนใจโปรโมชั่นรถ Camry นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น สองจุดห้า Sport สองจุดห้า Premium หรือว่า สองจุดห้า Hybrid Premium หรือว่า สองจุดห้า Hybrid Premium Luxury นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ โอ้ สวยมากๆครับ โอเคครับ ถ้าไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับเจ้า Camry สองจุดห้า Sport ตัวนี้ สวัสดีครับ